จริงๆไม่ต้องมานั่งอธิบายอะไรให้คนอื่นเข้าใจเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็น TikTok เรา เราจะโพสต์อะไรมันก็เรื่องของเรานะคะ เราแค่โพสต์เตือนภัยสำหรับบางคนที่ไม่ทราบ แต่สำหรับคนที่ทราบอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือดีแล้วค่ะที่ทราบอยู่แล้ว ส่วนที่คนที่ไม่ทราบคือตัวเราเองอะเราไม่ทราบจริงๆนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้การอยู่คอนโด ก็มันจะเป็นค่าใช้จ่ายที่แบบมันต้องไปจ่ายกับกับนิติ นึกออกปะไปจ่ายกับนิติที่มันไม่ได้เป็นบินแบบนี้ที่เราจะต้องไปจ่าย แล้วอยู่บ้านพี่สาว พี่สาวก็เป็นคนไปจ่าย แล้วเราก็ เอ่อและและเราก็ไปหักค่าใช้จ่ายกับพี่สาวเรา ฉะนั้นเราไม่เคยได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟเอง เราเลยไม่รู้ว่าการจ่ายหรือไม่จ่าย หรือใดๆ มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ และเอาจริงๆอ่ะ คือเราอ่ะเห็นบิลค่าน้ำอะค่ะ ในช่วงที่มันเป็นคาบเกี่ยวที่ผู้รับเหมา เอ่อ ส่งมอบบ้าน จริงๆผู้รับเหมาจะต้องจ่ายนะคะ แต่เราอ่ะแค่มองว่าโอเคมันแค่ครึ่งเดือนเอง เราจ่ายเองก็ได้นะคะ เราจ่ายเองก็ได้ แต่ว่าเราแค่เห็นบิลเนี่ยมันเกินกำหนดไปแล้ว พอมันเกินกำหนดไปแล้วนะคะ เราสแกนแล้วมันไม่ขึ้น เราก็เลยพยายามที่จะใช้เลขผู้ใช้น้ำอะค่ะ ไปจ่ายที่แอปธนาคาร แล้วคราวนี้มันมันสแกนจ่ายไม่ได้เนื่องด้วยเรามียอดค้างหนึ่งเดือน พอมันมียอดค้างหนึ่งเดือนแล้วบวกกับตัวเราเองลืมที่จะไปที่การประปา เพราะว่าถ้าเราไปที่การประปาที่ไปจ่ายยอดที่มันค้างอยู่ อันนั้นก็คือจบ แต่เราแค่ลืมนะคะ ลืมไม่ได้ไปจ่าย มันเลยทำให้เดือนถัดมา มันไม่สามารถที่จะขึ้น pop-up ขึ้นจ่ายได้ และเราไม่อยู่บ้าน พอเราไม่อยู่บ้านนะคะ มันมีเอกสารมาจริง แต่เราไม่เห็น เราไม่เห็นเราไม่อยู่บ้าน เรามาทราบอีกทีก็คือวันที่เรากลับมาจากต่างจังหวัดนะคะ กลับมาแล้วเราก็เห็น เออเรายังไม่เห็นสิ เราล้างบ้าน ล้างบ้านเพราะว่าบ้านตรงข้ามเขาทำบ้านนะคะ มันมีฝุ่นเยอะ เราก็ล้างหน้าบ้าน ล้างโรงรถ พอล้างเสร็จ ก็คือล้างจนน้ำหมดถังอะ เรา เราไม่รู้ว่า ว่า ว่ามันมาดน้ำหน้าบ้านไม่มีแล้ว จนแบบว่าอีกวันนึงน้ำไม่ไหล เราก็เลยเอาบิลค่ะ ไปจ่ายที่ประปา แต่ตอนนั้นยังไม่ทราบ ยังไม่ทราบเลย ยังไม่ทราบว่ามาดน้ำเราเนี่ยโดนยกไปแล้วนะคะ เอ่อ เราก็ไปที่ประปา พอไปประปาเขาบอกว่า อืม ของเราโดนตัดไปแล้วนะ เราก็ถามพี่เขา พี่เจ้าหน้าที่เขาก็แนะนำดีนะคะ ผ่านไปด้วยดี เราก็อัดคลิป ลงว่าโอเคเราเกิดปัญหานั่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แล้วเราก็ เอ่อ โทรไปรีเช็คที่สาขาต้นทาง เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะเข้ามาประมาณห้าโมง แล้วใกล้ๆถึงเวลาห้าโมงค่ะเราก็กลับเข้ามาบ้าน พอกลับเข้ามาบ้านเราก็มาสังเกตมาดน้ำนะคะว่าเฮ้ยมันโดนตัดไปจริงๆเราเพิ่งรู้ตอนที่เราไปจ่ายค่าน้ำเสร็จแล้วเรากลับมานะคะอันเนี้ยมันคือเราไม่รู้จริงๆนึกออกปะคนไม่รู้ก็คือไม่รู้นะคะเราก็เลยอยากที่จะมาลงคลิปให้กับคนที่เขาไม่รู้จริงๆเพราะเราเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่บ้าน ที่จะต้องจ่ายเองนะคะค่าน้ำค่าไฟที่เราจะต้องจ่ายเองเพราะก่อนหน้านี้ มีคนจ่ายให้นะคะมีคนจ่ายให้แล้วเราค่อยไปหักค่าใช้จ่ายกับเขาทีหลัง ครั้งนี้คือเราต้องจ่ายเองนะคะมันเลยทำให้เป็นการจ่ายครั้งแรกของเรา เราแค่อยากลงเตือนตัวเองและเตือนใครอีกหลายๆคนนะคะที่อาจจะยังไม่ทราบตรงนี้คนที่ทราบแล้ว ก็ถือว่าโอเคดีแล้วนะคะบอกบุญไว้ กับคนที่ยังไม่ไม่ทราบ นะคะมันมีคนที่ทราบแล้วก็คนที่ไม่ทราบเนาะคนที่ทราบก็ดีแล้วค่ะคนคนที่ไม่ทราบก็อย่างกันเนี่ยคือไม่ทราบจริงๆเรายอมรับมันไม่ได้มีคำพูดไหนเลยนะคะที่เราไปว่าเจ้าหน้าที่ ไม่มีคำพูดไหนเลย ไปดูย้อนดูคลิปเลยนะคะไม่มีคำพูดไหนเลยเราแค่ลงเตือนตัวเองว่าเราเคยลืม เพราะบ้านหลังนี้เราลืมเฮ้ยเราลืมนะ เราแค่อยากลงไว้ว่าเราลืมแค่นั้นเองเราไม่ได้มี เจตนาว่าเราไปว่าพี่พนักงานเลยนะคะ ตอนที่เราไปที่ประปาพี่เขาก็แนะนำดีเราโทรไปอีกที่หนึ่งพี่เขาก็แนะนำดีพี่เขาก็บอกว่าจะเข้ามาตอนห้าโมงแต่พี่เข้ามาจริงๆประมาณหนึ่งทุ่มนะคะเราก็ดีใจมาก เพราะว่าเราจะได้มีน้ำอาบแล้วอืมคือมันเป็นประสบการณ์ที่เราอะ ไม่เคยรู้นะคะเราไม่เคยรู้เราไม่เคยจ่ายเองฉะนั้นคือไม่มีใครผิดใครถูกนะคะและตัวเราเองเราโทษตัวเองตลอดนะคะไปย้อนดูคลิปดูแคปชั่นดูได้เลยว่าสิ่งที่กันพูดกันโทษตัวเองค่ะกันไม่ได้โทษใครไม่ได้โทษพี่เจ้าหน้าที่แล้วส่วนคนที่คอมเมนต์นะคะคนที่คอมเมนต์แนะนำในเรื่องของการหักบัญชีในเรื่องของการพูดจาดีๆอันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะส่วนใครที่พูดจาไม่ดีว่าลืมได้ยังไงอันนี้คือต้องต้องขออภัยจริงๆในชีวิตคุณนะเกิดมาคุณไม่เคยลืมอะไรเลยเหรอคะเออนะคะคนเราลืมได้อันนี้แล้วก็อันนี้เป็นช่อง TikTok ของเราเองนะคะไม่ได้ช่องของคุณเราโพสอะไรก็ได้ค่ะต้องต้องต้องให้เกียรติเจ้าหน้าต้องให้เกียรติพื้นที่ของเราด้วยในสิ่งที่คุณโพสอะไรเรายังไม่ได้อยากรู้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเห็นแล้วว่าเฮ้ยมัน แค่มาเตือนเราก็โอเคเตือนได้ค่ะไม่ใช่ว่าเตือนไม่ได้แต่ว่าการเตือนนะคะต้องใช้คำพูดที่ดีด้วยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมา ถ้าใช้คำพูดไม่ดีเนี่ย มันจะมาในรูปแบบของเงินมากกว่านะคะ บอกไว้ให้คิดนะคะถึงค่าใช้จ่ายน้ำมันจะไม่ได้เยอะแต่บ้านที่ซื้ออะค่ะ ก็หลายสิบล้านเหมือนกันนะคะ